อืม หลับก่อนนะ
จะกินตับเด็กนะ จะกินตับเด็กนะ นั่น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 
สูดไหนลูก สูดทำไมอ่ะ
ใครตดวะ เด็กหญิงตด
ไม่จับผมพ่อเนี่ย
เด็กหญิงตด
อืม
กัดคนกัดคนกัดกัดคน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 นี่ยายตดตดยายตดเนี่ยยายจำตดยายจำตดเนี่ย ไอ้นี่ทำหน้านั่น ทำหน้านั่น
สงสัยไงลูก
จะเอ๋ เหม็นตูดคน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 เฮ้ย มีหัวเราะแล้วอ่ะ
อืม
เงี้ จะกัดคนนี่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 
เกิน เกินลูก เกิน
ไหว เฮ้ย เฮ้ย นั่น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 ใครไอแค่แค่แค่เหรอ เฮ้ย ใครไอ เอออะไร ใครตดล่ะเนาะหนูตดเหรอ หนูตดเหรอ หนูตดเหรอ ใครตดนะเออ นั่นนั่นนั่นน่ะ เออ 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 ใครตดนะไอ้หนูนักตดเนี่ย เออเออ ไอ้หนูนักตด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 
อมเลยสามนิ้วลูก
ตื่นเองเลยนะตื่นก็ตื่นเอง
อารมณ์ดีใครตื่นแล้วอารมณ์ดีใครตื่นแล้วอารมณ์ดีลูกอืม อืม อืม ใครตื่นแล้วอารมณ์ดีฮะอารมณ์ดีไหมอืม นะ เจ๊ เกิน เกินลูกอืม อืม อืม จุงจิงจะลิงจิงจุง
ไอ้หนูนักตดไอ้หนูนักตด
จุงจิงจะลิงจิงจุงจุงจิงจะลิงจิงจุงจิงจิงจะลิงจิงจิง จิงจิงจะลิงจิงจิง จังจัง
มันติดเนี่ยมันอมทั้งคืนเลยเนี่ย ต้องใส่ถุงมือแล้ว
จิงจิงจะลิงจิงจุง ฮะ จริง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 
ใครโดนถ่ายกล้องวะ <laughs> นี่ทำหวัง มองด้วยความฉงนกับเด็กหญิงเพื่อน
อืมอืมอืม อืม
แน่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  ใครอมนิ้ว ใครอมนิ้วน่ะจะโดนตีนะ จะโดนตีนะยายคนนี้เนี่ยเนี่ย ยายคนนี้มันลูกใครเนี่ยยายคนนี้เนี่ย
อืม